โอ้ย แม่งเอ้ยขับรถภาษาอะไรวะฮะซื้อแบบขี่มาไง นี่ใครสอนขับรถเนี่ยจะเอาระเบิดไปปาบ้านมันหน่อยดิ
ขอโทษค่ะโค้ชเมื่อกี้หนูก้มเก็บของอ่ะ
นี่เธอ โค้ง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 หักพวงมาลัยหักพวงมาลัย
หักพวงมาลัยเหรอคะ
เออนั่นแหละนั่นแหละหักให้หมดอย่าให้เหลืออย่าให้เหลือแม้แต่ดอกเดียวปะโถไม่ใช่จับพวงมาลัยไว้
จับพวงมาลัย
โอ้ยไม่ใช่พวงมาลัยอันนั้น พวงมาลัยรถ
อันนี้เหรอคะ
เออ
เอ้าโค้ชไม่บอกเหรอคะว่าพวงมาลัยรถยนต์น่ะ
อย่างนี้เบรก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  เฮ้ยไม่ใช่นั่นมันข้างล่างอีกอันนึง
ขอโทษค่ะโค้ช
โอ้ย โอเค ไม่เป็นไร พรุ่งนี้เอาใหม่
ค่ะ
เออดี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  ทีนี้ อ่านป้ายที่เขาเขียนว่าไง
ลดความเร็วอันตราย
เออนั่นแหละทำตามป้ายเลย เอ้ยทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยน่ากลัว
ทำอะไรเนี่ยจะเข้าไปทำไม
ก็ป้ายบอกว่าลดความเร็วอันตรายหนูก็เลยขับให้เร็วขึ้นไง
เออเหยียบไปเลย130 140เหยียบไปเลยโอ้ยโอ้ยไม่ใช่เป๊ะ โอ้ยกูจะบ้าตาย เขาหมายถึงลดความเร็วรถทางโค้งมันอันตราย โอ้ย
อ๋อ
สอนคนหรือสอนควายวะเนี่ย
เอาไงต่ออะโค้ช
เออถอยถอยถอย คืนพวงมาลัยคืนพวงมาลัย ทำอะไรอ่ะ
ก็หนูก็จะถอดพวงมาลัยคืนโค้ชไงคะ
อย่าบ้าอย่าบ้า โถ่จะด่าก็ไม่ได้สอนมาเองกับมือ แล้วนิด ได้ใบขับขี่มานานยังอ่ะ
เมื่อวานค่ะ
เออดีงั้นก็ค่อยๆขับนะเดี๋ยวโค้ชดูรถให้
ค่ะ
เออหักซ้ายหมดเลยหักซ้ายหมดเลยอ้าวทีนี้เดินหน้า เฮ้ย โอ้ จะรอดไหมเนี่ย